วันนี้จะถ่ายน้ำมันเครื่องรถคันนี้ครับ ของรถจริงๆแล้วอยู่ฝั่งไหนครับ นี่คือฝั่งซ้ายของรถครับ ฝั่งซ้ายฝั่งเกียร์นะครับ เห็นน็อตตัวนี้ครับ น็อตตัวนี้ไม่ใช่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเป็น น็อต น็อตเป็นน็อตของกระบอกดันโซ่ครับ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจริงๆอยู่ฝั่งฝั่งขวาครับ นี่ครับ เขาคือน็อตตัวนี้ครับ สำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดครับ ก่อนเราจะถอดเราต้องทำความสะอาดก่อนครับ ย้ำนะครับต้องอยู่ฝั่งขวาของตัวรถครับฝั่งซ้ายไม่ไม่ใช่นะครับต้องอยู่ฝั่งขวาครับ ก็จะมีแหวนมิเนียมอยู่ครับไม่มิเนียมไม่ไม่แหวนมิเนียมก็แหวนทองแดง มีไม่ได้นะครับ จะทำให้น้ำมันรั่วซึมได้ถ้าไม่มีก็ต้องหามาใส่ครับ ถ้าเรา ขันเข้าไปโดยไม่มีแหวน มันอาจจะรั่วซึมแล้วเราไปอัดเพิ่ม จะทำให้แข็งแตกได้ครับ ข้างบนก็เหมือนกันครับ กินน้ำมันเครื่องเนาะ การดูปริมาณน้ำมันเครื่อง ก็จะช่วยบอกเราได้ครับว่าเครื่องยนต์ของเราอยู่ในอยู่ในสภาพดีหรือไม่ดีครับ คือถ้าในรอบการเปลี่ยนถ่ายแต่ละรอบแล้วน้ำมันเครื่องยังอยู่ปกติถือพร่องลงนิดนึงถือว่าปกติครับ แต่ถ้าพร่องลงเหลือเกินครึ่งหนึ่งถือว่าเริ่มผิดปกติแล้วครับเครื่องเริ่มหลวมแล้วครับ อาจจะช่วยได้โดยการใช้น้ำมันเครื่อง เบอร์ที่มีความหนืดสูงขึ้นครับ ถ้าเราสังเกตว่า รถของเราน้ำมันเครื่องเริ่ม ในการเปลี่ยนถ่ายแต่ละครั้งน้ำมันเครื่องเริ่มพร่อง ลงเรื่อยๆเราก็จะต้อง ทำการเปลี่ยนถ่ายถี่ขึ้นครับเพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องแห้งจะทำให้รถเราน็อกได้ครับ ลูกสูบแหวนอาจจะพังได้ครับ เราต้องเปลี่ยน น้ำมันเครื่องถี่ขึ้นครับ ส่วนคันนี้ถือว่าปกติครับ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้ก็เป็นยี่ห้อนี้ครับ
บาทแล้ว ไป
คันนี้ไม่ต้องใช้กรวยก็ได้ครับ เพราะว่าเทง่ายอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นพวกรถออโต้ ต้องใช้กรวยครับ อหย่างข้างนอกสิ แม่นอยู่บ่ บ่ได้เด้อนี่เนาะ
สามร้อยยี่ บวกแปดสิบ เป็นเท่าไหร่สี่ร้อย สี่ร้อยพอดี
ก็จะมีขีดบอกอยู่ครับเนี่ยสองขีดครึ่งครับ สองขีดครึ่งครับ
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง เกินสี่เกินแปดสิบบาทนะห้าร้อย ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า เฮ้ยห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ดิ
ไอ้เจ้าของมันโอ้ยบ่ได้เลย เอาคันมันยาติดมาอีกเดี๋ยวมาสองสามพัน